สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม้งคอนหวันนะครับวันนี้เราจะมา มารีวิว ผักในขณะ กักตัว หนึ่งเดือนที่เซี่ยงไฮ้ครับผม ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆไหนชอบ และ ถูกใจช่องเม้งคอนหวันฝากแล้วแชร์ด้วย วันนี้เราจะมารีวิวผักครับผมนี่ อันดับแรก ผักอะไรเนี่ย อันนี้ชื่อผักอะไรครับเนี่ย เนี่ย เก็บไว้ เดี๋ยวไปกินครับผม เอาแกะกันเลยในหนึ่งถุงครับหนึ่งถุงมีสามอัน ไป อันดับแรกครับนี่เลย ต้นหอม นี่ต้นหอมหรือหญ้าวะเนี่ย มีแต่ขี้ดิน เอาไว้ก่อน โอ้ ลองไปแช่ตู้เย็นนะ อ่าแล้วก็ผักอันเนี้ยอะไรเนี่ยผักอะไรเนี่ย ยาวๆวันถุงนี้มีกี่อันเนี่ย โอ้ยถุงนี้มีห้าอันเว้ย กินผักอะไรครับพี่น้องกินไงเนี่ย ใช่ไหม ต่อไป เป็นถั่ว อันนี้น่าจะเป็นถั่วนะ ถั่วแบบอืม โคตรพ่อโคตรแม่ถั่วลันเตา โคตรใหญ่เลย นี่ บ้านเราเรียกถั่วลันเตาครับนี่เรียกถั่วลันเตา ดู กินไงเนี่ย ดูครับโอ้โห กินไม่เป็นเก็บไว้ก่อน นี่โอเคอันนี้พอได้อยู่เขาเรียกอะไรผักกวางตุ้งมั้ง คล้ายๆผักคล้ายๆผักผักกาด ผักกวางตุ้งอะ นี่อันนี้พอได้อยู่พอกินเป็นอยู่ผัดน้ำมันใส่น้ำมันหอยอร่อย สุดยอด แต่ดูเขาให้มาเนี่ยโอ้โหมีแต่ขี้ดิน ไปต่อครับ ต่อไปนี่ผักกาด ผักกาดก็ให้มาแบบเหี่ยวเหี่ยว อะไรครับเนี่ยกักตัวให้ผักกาดเอาไว้ก่อน แล้วก็มีโฆษณาด้วยแหมชั่วโมงนี้มีโฆษณาด้วยมัน อันนี้ ไหว้ด้วยนะไหว้ยกมือไหว้ด้วย ยกมือไหว้หรือยัง มะเขือเทศครับผมพาม แก้ว ไหว้มะเขือเทศครับยกยกมือไหว้เลยไหว้นะ มะเขือเทศครับ เอากัน นี่แล้วก็มี ผักต้องโอไหมที่บ้านเอ่อคนไทยภาษาไทยเรียกผักต้องโอไหมครับ หาให้อีกหนึ่งถุง สุดยอดเลย แล้วก็นี่เลย ปลัดขิกโอ้ไม่ใช่ มันครับ มัน ไม่ใช่เรานะครับ มัน มัน ไม่ใช่เรา เดี๋ยวเจอกันมึงอะมัน โอเค สุดท้ายยังไม่สุดท้าย สุดท้ายนี่อะไรเนี่ย พอดีก็ไม่มีความรู้เรื่องผักนะ ผักอะไรไม่รู้ อันนี้ผักอะไรเนี่ย ผักหรือหญ้าเนี่ย ผักหรือหญ้าครับนี่ ใครรู้ว่าคอมเมนต์เข้ามา ผักครับผักผัก ปิดเพลงปิดเพลง โดนลิขสิทธิ์ รีวิวผักครับวันนี้ แล้วก็มี ขิง สุดท้ายกระเทียมหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย ไม่มีแล้ว โอเค วันนี้ขอบคุณที่มารีวิวผักครับผม กักตัวเซี่ยงไฮ้ อะไร ชอบคลิปนี้ฝากเราแชร์ด้วยพบกันครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ